เอาไก่ไปน้องชีวิตจะได้ชิคชิค
ก็ไม่ชอบเลยค่ะ คือเราไม่ได้ไม่ชอบเพื่อนที่สูบพอตนะ แต่ว่าในพอตอะก็มีสารต่างๆอย่างนิโคติน โพรไพลีนไกลคอล ซึ่งสารพวกนี้มันทำให้เราเวียนหัวพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ความจำเราแย่ลงด้วย เดี๋ยวนี้พอตก็หาซื้อได้ง่าย อัตราการสูบพอตของคนก็เพิ่มเยอะขึ้น โดยเฉพาะในเด็กช่วงอายุ 15-19 มีอัตราการสูบพอตเพิ่มขึ้นจากปี 58 ประมาณ 5 เท่าเลย ก็นั่นเลยค่ะ ถ้าสูบแล้วไม่ดีขึ้นก็เลิกเถอะ
เอาจริงป่ะพี่หนูเครียดมากเลย
พอหนูได้กลิ่นพอร์ตอะพี่ หนูก็รู้สึกว่าผิวหนูอะแห้งสิวก็ขึ้นง่ายกว่าปกติ ทั้งๆที่ผิวหนูอะทำมาดีมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งพอน้องหนูมันเห็นพอร์ตเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย มันก็อยากได้ใช่ปะพูดตรงๆเลยคือมันทำไว้ล่อเด็กชัดๆเลยอะพี่ แล้วไหนจะชอบสร้างข่าวอีกว่าพอร์ตอะไม่น่ากลัวเท่าบุหรี่
เนี่ยชีวิตหมดชิคเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเลย
ก็ยังจะสูบกัน ไอ้ที่สูบกันเนี่ยมันไม่รู้ไงวะว่าพอร์ตไม่ได้ส่งผลเสียให้กับตัวเองแต่มันส่งผลเสียกับคนอื่นด้วยทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนเต็มไปหมด ทั้งมะเร็ง หอบหืด หัวใจ เบาหวาน และนี่ก็เป็นนักรีวิวด้วยไง พอได้กลิ่นพวกนี้เยอะๆก็ผะอืดผะอม อาหารก็ไม่ย่อยอีก เลิกเถอะบุหรี่ไฟฟ้าไม่เพื่อตัวเองก็เพื่อคนรอบตัว